ได้ชมการโชว์การแข่งขันเบื้องต้น ครับมีเวลาท่านจะได้เยี่ยมชมบูธให้กำลังใจกับท้องถิ่นต่างๆครับ ปรบมือดังให้กับสไนของราศีสไลครับ
นั่นคือหัวเรือแบบโบราณสมัยเจ้าปู่พญา นำมานะครับหัวเรือจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ธงปันตรงกลางมีสีสีแดงเป็นรอบขอบ และก็นี้คือส่วนที่เป็น ท้ายเรือท้ายเรือได้ยกมาไหม
เห็นความสวยงามของทางหลุมโมกทางเมืองคงแล้วส้ม ด้วยครับด้วยครับเลย
ส้มปล่อยลงเรือด้วยกันไหม
นี่
มาแสดงนะ
งดงามเหลือเกินครับความกรุณาจากท่านอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ความกรุณาจากท่านธนชัยแซ่จึงครับสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดศรีสะเกษเรา ท่านอภิศักดิ์แซ่จึงครับ รองนายกการบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ท่านสราวุฒิทรงโฉมนายอำเภอราษีไศล ในนามของพวกเราชาวราศีสไล
เมื่อก่อนมีแต่การเป่าสไนอย่างนี้นะครับเกี่ยวเกี่ยวกันมากก็มีกลองมีค้องมีจิงฉาบมาประกอบ
ทุกภาคส่วนครับ
ไม่มีการนาฏศิลป์หรือมีนางรำประกอบอย่างนี้นะครับ ถามว่านางรำเกิดขึ้นเมื่อไหร่ใครเป็นผู้นำ ในการจัดตั้ง ดูไปแล้วน่าจะมีผมเป็นหลักนะครับนี่ไม่ใช่อวดตัวเพราะว่าเป็นลูกหลานเจ้าปู่ เหมือนท่านจะสั่งว่า ก่อนบองรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่เนี่ยให้เพื่อนเออถูกอ่อนศูนย์ศูนย์ เรื่องเจ้าเรื่องก้อนลงเรื่องเจ้าเรื่องก้อนรับ แต่เยียการแสดงเลยว่าซึ่งจะในเด้อเจ้าเด้อ นี่คือคำสั่งของเจ้าเพราะฉะนั้น
เราครับ
นอกจากเป่าสไนบันทึกเสียงสไนให้เป็นจังหวะแล้ว
แล้วก็ความสวยงามของส้มปล่อยครับ
ก็ได้มอบให้ครูที่โรงเรียนก่อนผมอยู่โรงเรียนบ้านเขีย
เรามาซ้อมด้วยกันกับเมืองคงเมื่อคืนนะฮะ
บังเอิญมีนางรำที่จบนาฏศิลป์มาก็เลยได้โอกาสว่าเอาเทปนี้